เหนื่อยมากเลย EP เนี้ย
มันไม่น่าเหนื่อยนะถ้าพวกเราไม่ตีกัน
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
ลองดูค่ะซิ
เฮ้
โอ้ยกูลุ้นมากใจไม่เท่เลยเหรอ เก่งมาก
ขอให้อีกรอบได้ปะ
ต้องเท่เดี๋ยวพอแล้ว
อ่ะวันนี้คิดว่าพวกเราจะมาลองทำอะไรจากการที่เห็นของข้างหน้า
เรามาลองเอา
แพ็คกระเป๋า
แคสใส่ใส่กระเป๋าค่ะ
แบบรื้อออกมาแล้วเก็บใครเก็บไวกว่าคนนั้นชนะปะ
ถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงวันนี้สิ่งที่เราจะให้น้องๆมาลองทำกันคือการจัดกระเป๋า ก่อนอื่นถามก่อนว่าปกติไปขึ้นเครื่องบินอะเราเอาของแบบ carry on ไปเยอะแบบแค่ไหน หรือใครจัดให้จัดเองปะ
จัดเอง
จัดเองค่ะ
เต็มกระเป๋า
ไม่จริงไอ้แคส
ไม่จุไม่เอง
ไม่เคยจัดเองค่ะ
แล้วแบบพอไปถึงหน้า gate หน้าสนามบินหน้าเคาน์เตอร์ต้องแบบมีการมาแบบ
เกินสิคะ
พี่อยากให้น้องๆฟังกติกาของการจัดกระเป๋าครั้งนี้ กติกาของเราก็คือ เราจะให้น้องๆนะคะ แบ่งเป็น 2 ทีม แล้วแข่งกันจัดกระเป๋าสำหรับ carry on ขึ้นเครื่องบิน ให้มีน้ำหนักใกล้เคียงกับ 7 กิโลมากที่สุด ภายในระยะเวลา 5 นาที โดยเราได้จัดเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าและของใช้ทุกอย่างไว้ให้แล้วเรียบร้อย
แบ่งทีมยังไงคะ
ทีมใครใคร
แบ่งทีมยังไงคะ
อ๋ออยากให้แบ่งทีมให้ก่อนใช่ไหมทีม
โอ้ย
ถ้าทุกคนเข้าใจกติกาแล้วงั้นเราไปเล่นเกมกันเลย ลองดูค่ะซี
อีพวกไม่เคยดูรายการ
โอเคตอนนี้นะคะน้องๆก็ได้อุปกรณ์มาไว้กันในมือแล้วอ้าวพร้อมนะคะ เวลาจับ5 4 3
It was at this moment that she knew. She fucked up.
จัดกระเป๋าครับผม
อย่ามาเข้าใจไอ้แค่มึงขโมยมาคุณตำรวจคุณแคทมันต้องพักมึงกอดกูไว้ทำไม
หลังเลยหลังเลยแก้หลัง
คุณตำรวจ
ใส่แม่ง โอ๊ย โอ๊ยกูเหนื่อยเหลือเกิน
เริ่มพับผ้า
เอางี้สงบศึกไหมสงบศึกสงบศึก
โอเค ล่าขโมย
โอเค
สงบศึกนะ
หยุดค่ะทุกคนวางมือก่อน เนื่องจากว่าในทุกๆเกมของเรามักมีอุปสรรคเสมอ
นี่ไงอุปสรรคเนี่ย
แค่นี้ยังอุปสรรคไม่พอ
พี่โทษจะขอแจ้งน้องๆว่าขณะนี้นะคะ สมมติว่าคุณแม่ของน้องๆเนี่ยนะคะได้ไปช็อปที่ Duty Free มา
อุ้ยสปอนเซอร์ปะเนี่ย
พี่ก็เลย
เดี๋ยวของเขาแล้วอะ
จะมีของ add เพิ่มเข้าไปให้ว่าน้องจะต้องใส่ของสิ่งนั้นเข้าไปในกระเป๋า ทีมละ1ชิ้น ทีมละ1ชิ้น
ทีมละหนึ่ง
ทีมงานเชิญค่ะ
กล้องโพลารอยด์เป็ดอยู่ในนี้อยู่แล้วค่ะ
เสื้อขนเป็ด
เอาไปหยิบมา
พร้อมไหม
ว่า
ไม่คิดว่าการจัดกระเป๋ามันจะเหนื่อยขนาดนี้
ก็เดือดขนาดนี้เราจะมองเราสงบศึกไหม
ไปต่อ
พร้อมแล้วนะเวลาเดินต่อเลยค่ะ
เออพอนะพอแล้วขอเวลาพัก
พับผ้าให้เรียบร้อยนะถ้าเกิดว่าเปิดมากระเป๋ายุ่งเลย
อันนี้เอาไปหนัก เสร็จแล้ว
เฮ้ยมึงจะทำอะไร
เปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลย
เราเวงไม่ไหวแล้วเจนเป็นคนที่เรียบร้อยมากนะทุกคนแบบขนาดเวลาวุ่นวายขนาดนั้นมันยังพับผ้าได้เรียบร้อยขนาดนี้
เขามีทริคในการพับเสื้อขนเป็ดว่ะ
ชิว2 นาทีอ่ะ
เราไม่ได้วัดกันที่ความเร็วนะคะ เราวัดกันที่น้ำหนักที่ใกล้เคียง
ปิดไม่ได้จริงเหรอ
เห็นปะ
อุ้ยเกินเกินนะ
ว่า
บอกแล้วว่าใบเนี้ยหนัก
แคสของมึงไม่พอหรอกเอาไป
อะไร
ไปไป
เหลือ1 นาที 10 วิแล้วค่ะ
เท่านี้แหละ
ขนเป็ดมันนี่หลุดอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่หลุด ปิดไปเลย
หนักเกิน ไม่ หนัก
หนักเกิน
คิดว่าเจนปีนเร็ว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 
เสร็จแล้วเนี่ยเธอลืมของอ่ะใส่เข้าไป
เอายีหนอยีเอากระโปรงออกเอายีหนอ
เอาอันนี้ เธอใส่เข้าไปเนี่ยเธอลืม
ไม่ก็ เธอมันเบากระเจ็ดอันนี้
แคสเรารักกันไง
ไม่รัก ใครนี่ใครอ่ะ
เอ้ยลืมกันแล้วเหรอ ได้ยังจ้าได้แล้วยังได้ยังจ้า
ปิดยังไงวะ นี่ได้แล้ว แล้ว
10 9
ได้หรือยัง
8
เสร็จแล้วค่ะ
7 6 5 4 3 2 1 0เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหนื่อยมากเลย EP เนี้ย
ไม่คิดเหมือนกันว่าจัดกระเป๋าจะเหนื่อย
มันไม่น่าเหนื่อยนะถ้าพวกเธอไม่ตีกันอะ
ไอเคเลงเยอะมากอะแล้วเมื่อกี้เหมือนกูมองอะไรไม่เห็นเลยอยู่
แขนเธอยาวเหมือนเป็ดเลยอะ
มึงจัดกูไว้อย่างนี้ค่ะแล้วก็ล็อกกูไว้อย่างนี้ค่ะ
ฮัลโหลไม่รู้ตัว มันไปเอง
ว่าของตัวเอง ถึง7 กิโลไหม
ถึงค่ะคิดว่า6
ไม่เกินนะ
จุดกว่า
6 กว่า
6.9
5ป่ะวะ
ไม่ถึงให้แคททำโทษไปเลยเจอทำโทษไปเลย
เดี๋ยวมาเลยกรรมการมาเร็ว
อ่ะ
มาคนอะไรพกกล้องโพลารอยด์ไป2
หนักไปพิ
อันวะ อีนี่มึงจะไปประเทศไหนคะมีเสื้อคลุมขนเป็ดไปด้วย
ก็ธรรมดามาคนรวย
ผมถา
ว้าว
อุ้ยเจ็บเป๊ะชัวร์ หน้าพี่เขาดูตื่นเต้นมากเลยอะแสดงว่ามันเจ็บเป๊ะ
ไหนไม่เสร็จหรอ
อุ้ยดูหนักมือพี่ดูสั่นๆนะ มือคุณพี่ดูสั่นๆ
เฮ้ยหัวอะไร
สั่นจนเขามือไม่นิ่ง
แผ่นดินไหว
สุดยอดเลยนะสุดยอดเลยนะสุดยอดนะของดีๆสุดยอดสุดยอดจริง
มันก็รู้เลยอ่ะ
พี่ขออนุญาตประกาศน้ำหนักนะคะ ประกาศน้ำหนักของแต่ละทีมนะคะ เริ่มจากทีมที่ได้ชั่งก่อน
เดี๋ยว
เรารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างนี้
ทีมน้องมัดหมี่กับน้องแคชนะคะ จัดกระเป๋าได้ 6.84
10 กิโลเลยค่ะซีส
ส่วนทีมน้องแก้มนะคะ สามารถจัดกระเป๋าไปได้ที่ 9.67
ก็เขาแข่งน้ำหนักใครเยอะกว่าชนะ
ภูมิใจในตัวเพื่อนเสมอ
ใครได้เยอะกว่าชนะ มึงก็อีกล้องโพลารอยด์อะแหละ2 กิโลแล้วมั้งอีที่
กระเป๋าอีกสอง
โอ้โหอะไร
คนเลยพกกล้องไปทั้ง2
แค่ เอง
ตัวกูก็สงสัย
อ่ะเนื่องจากเลขก็เป็นเอกฉันท์เนาะว่าทีมใครชนะทีมน้องแคสและน้องมะหมี่เป็นคนชนะ
มันเป็นความโลภ
สำหรับทีมผู้แพ้นะคะ ไม่ต้องเสียใจไปวันนี้บทลงโทษเราง่ายมากเพราะว่าน้องได้จัดกระเป๋าเนาะเราก็เลยอยากจะพาน้องๆออกไปท่องเที่ยว ยังดินแดนต่างๆบนโลกใบนี้ด้วยอาหาร สักหนึ่งจาน สำหรับผู้แพ้อาหารวันนี้นะคะ เป็นอาหารเลบานอน
เฮ้ยดู
น่ารับทานนะคะ
หน้าตาดูน่ากินมาก
โอ้โหน่า
ไปแล้วนะ 5 4 3 2 กิน
รู้เลยว่าเป็นเพื่อนกัน อ่ะอุ้ยติดมัน มามามา ดูท่าจะอร่อย กรอบมาก อร่อยใช่ปะ
ให้ชิมให้ชิม
ไม่เอาชิม
มันกินได้
มันเป็นแป้งๆอะ
รสชาติเป็นไงวะ
เค็มๆอะ
เออโหเลอะไม่ไหวแล้ว
อร่อยมาก
มันจะมีเม็ดงาเหรอวะ มันมีรสชาติของเม็ดงาแล้วก็เครื่องเทศแปลก
แปลก
ๆมันไม่ได้แย่ทุกคนเราแค่ไม่ชิน
ๆเนี่ยเพื่อนอร่อยมาก
เออมันเป็นเหมือนแบบสมุนไพร
อร่อยมากค่ะ
something มึงกินไปเลยอ่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลองดูค่ะซิสใน EP นะคะสำหรับ EP หน้าพวกเราจะทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยเยอะๆนะคะ
มาคอมเมนต์ด้วยค่ะ ว่าเคสพลังมหาศาล
เย่
ไม่จริง
ไอเจนเป็นแผลเลย
ฉันไม่ได้ทำ
ไอเจนเป็นแผลเลย
บายบายค่ะ
บ๊ายบาย โอเคค่ะ
เจนปิดรายการได้ไหม
มองซูสบาลอโฮเซโฮลาบะเดโฮนะ
ไม่ได้
subscribe โอเคสวัสดีสวัสดีคอมเมนต์สวัสดี yeah
จริงๆ
<laughs>